เราก็มาถึงแล้วนะครับผมหาดใหญ่ปลายทาง 5211 นะครับผม QSY ก็จะทำขบวนรถเร็วที่ 172 กลับกรุงเทพนะฮะ คันนี้ ก็เปลี่ยนจากฮิตาชิ ที่ลากมาจากสุไหงโกลกนะครับ ขบวน 172 จะทำการเปลี่ยนรถจักรเป็นรถจักรคันใหม่นะฮะ เป็นรถจักรอุลตร้าแมน ก็ใช้เวลาในการสับเปลี่ยนประมาณ 10 นาที เพราะว่าวันนี้นะฮะ ไม่ได้ถอดตู้ไว้ที่หาดใหญ่นะครับผมลากริ้วไป สุไหงโกลกเลย ยาวๆ มาแล้วนะครับผม 16:09 ครับ เสียง MTU มันกระหึ่มมาก พ่วงเข้าแล้วนะครับผม นิ่มๆเลย 5211 นะฮะ รถจักรไอ้น้ำนะครับผมหมายเลข 244 จอดโชว์ที่ชุมทางหาดใหญ่นั่นเองนะครับ
สถานีชุมทางหาดใหญ่ทำการปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่ 1 ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุงเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลง หรือใช้บริเวณบันไดเป็นที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลัง เคลื่อนพลาดพลั้งขณะได้รับอันตรายจากขบวนรถค่ะ ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอท่านผู้โดยสารทุกท่าน เดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกค่ะ ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ต้องขออภัยในความไม่สะดวก ในความล่าช้าของขบวนรถมาณโอกาสนี้ค่ะ
16:15 นาทีนะฮะขบวนรถเร็วที่ 172 ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับผมรถจักรอุลตร้าแมน QSY 5211 ทำขบวน ก็เป็นการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ใครว่าเที่ยวขึ้นกรุงเทพจะไม่มีผู้โดยสาร โอ้โห เยอะเหมือนกัน ขบวนนี้ก็จะมีรถนอนพัดลมชั้น 2 ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมไปรีวิวรถนอนชั้น 2 ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ดูจากปริมาณผู้โดยสารนะฮะ ก็แน่นอนว่ามีตัวยืน ทั้งขึ้นกรุงเทพทั้งขาล่องเลยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเก็บบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่แล้วกันเนาะ สายใต้ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียง สุดยอดมาก